สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่1คันนะครับนั่นก็คือ Honda CB650F นะครับปี 2016 คันนี้เป็น โครงขาวนะครับผมเขาบอกว่าคันนี้ สวยอีกคันหนึ่ง แล้วก็สวยกว่าชาวบ้านด้วยนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับผม ออกรถเริ่มต้นนะฮะฟรีดาวน์นะครับผมมาดูกันดีกว่าคันนี้เป็นรถแบบ เดิมเดิมจ๋าเดิมสนิท เดิมกับทุกอย่างนะครับมาดูเลย ชุดหน้านะครับก็เดิมๆนะครับโคมไฟดูใสไม่ใสอะ ตัวโคมไฟใสมาก ทำไมมันใสถึงขนาดนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ ดูครับตัวนี้ก็ใสไม่มีขุ่นเลย ดูดิ ตัว ทับทิมนะโคมของไฟเลี้ยวหน้านะฮะใสใสไร้ทิฏฐิดูยางหน้าดิ หาอย่างเดียวคือขนด้านข้างนะครับ ดู ยังลึกอยู่เลย นะดูดิสเบรกสวยๆ นะครับ ดู detail รอบคันนะฮะแข้งเครื่องนะฮะสวยๆนะครับผม นะฮะมี crash bar กันล้มมาให้แล้วตัวนี้จะเป็นเสื้อสีเทานะครับขึ้นชื่อว่าความอึดถึกทนของ เสื้อเครื่องตัวนี้โคตรทนนะฮะ ตัวนี้มีนะฮะคันนี้ได้ท่อ slip-on ครับจาก สำนักท่อซาเวียนะครับปลายเป็นคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ ล้อหลังนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเป็น Limited Edition นะครับโครงขาวล้อหลังก็ต้องขาวตามโครงนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับมีไฟเลี้ยวตาแมวมาให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าข้างหลังนั้นจะไม่กลัวว่า อะไรเนี่ย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น มุกผิดพลาดทางเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับโซ่เซอร์พร้อมใช้งานนะครับผม crash bar มีมาให้2ฝั่งนะครับเบาะสวยๆนะฮะ ดูต่อเลยฮะสวยจริงๆคันนี้นะฮะดูถังมันสิ สวยไปถังตัวนี้ครับมันไม่ใช่ดำเงาแต่มันเป็นดำด้านนะฮะ แต่ผมด้านกว่า อะไรไม่รู้นะครับมาดูดีกว่าทำไมถึงคันนี้ได้ โคมไฟเงาเงานะฮะ เอากดผิดตุ่ม วิ่งมาเพียง 5,000 มองไม่เห็นปิดให้ 5,013 กิโลเท่านั้น รถปี 16 แต่วิ่งมาเพียง 5,000 โลนะครับ คุณเชื่อไหมว่ามันมีจริงๆมันมีให้เห็นแล้วนะครับมาดูดีกว่าเสียงท่อจากซาเวียนะฮะเป็นปลายคาร์บอน slip-on เสียงหล่อๆนะ พอไปโดนร้องเรียนขี้เกียจต้องมานั่งตาม ขอเข้ามายื่นกระเช้านะฮะ ถ้าสนใจนะครับผม CB650F คันนี้นะครับรถเพียง 5,000 กับอีก 13 กิโลเท่านั้น นะครับอย่าลืมนะครับมาดูได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถได้เลยทางเพจร้าน Terbikeshop นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านกันแล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ในต่อไปนั้นเราจะเป็นรถอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ TikTok ก็อย่าลืมนะครับ ไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมฉีดยากันบาดทะยักมาแล้วนะฮะ งั้นขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม